เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Academia The Strongest นะครับผมช่วงนี้ก็ตัวใหม่ออกทีออกบ่อยออกเยอะออกแยะออกนู่นออกนี่กันซะเหลือเกินนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลยครับผมดาบินะครับ เจ้าพ่อไฟสีน้ำเงินนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวดาบิตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่เปิดให้สุ่มแบบจำกัดเวลานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมอาจจะขอข้ามไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่โหดหรืออะไรนะ ตั๋วผมไม่พอแล้วนะครับ <laughs> ทั้งตั๋วทั้งเพชรให้ไปกับฮอกทั้งหมดแล้วนะครับ rate การันตีเป๊ะเลยนะครับ ยิ่งกว่าคำว่าเกลืออีกนะครับ ผมบอกเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูดาบิอ่ะซึ่งดาบิเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้ตัวที่สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ ใครอยากข้ามได้ข้ามได้เลยนะ ใครอยากเก็บตั๋วไว้นู่นนี่นั่นก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ skill ก่อนดีกว่านี่ให้ดู skill อ่าเป็น skill เพลิงนรกหรือว่าเป็นเหมือน skill ซูเปอร์ไซย่าแปลงร่างนั่นแหละเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยเพลิงนะครับออกมา เวลาเราใช้การหลบหลีกนะครับ ก็จะปล่อยเพลิงออกมาทำ damage เอ โอ อี นะ แล้วทำให้เข้าสู่สถานะเพลิงคลั่งนะครับ ซึ่งสถานะเพลิงคลั่งเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มแรงโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แต่จะมี speed เคลื่อนที่เนี่ยลดลง ส่วน skill Q นะครับ skill Q เนี่ยถ้าเป็น skill ธรรมดานะครับ ก็จะทำการเผาไหม้นะครับศัตรูทำ damage เพิ่มเติมตามจำนวนชั้นเผาไหม้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะเพลิงคลั่งเนี่ยหรือว่าแปลงร่างนะครับ เผาไหม้เนี่ยแต่ละชั้นก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ส่วน skill W เนี่ยจะทำการปล่อยเปลวไฟน็อกกระเด็นศัตรูเป็นบริเวณกว้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในเพลิงคลั่งนะครับ จะสามารถดูดศัตรูเนี่ยแล้วก็ปล่อยเปลวไฟออกไปโจมตีแล้วทำการน็อกกระเด็นศัตรูได้อีกด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับ มีติดน็อกกระเด็นทำลายจังหวะศัตรูได้ดีเลยนะครับสำหรับพวก skill พวกนี้นะครับผมว่ามันดีมากๆนะครับ ส่วน skill E เนี่ย skill ต่อไปนะครับจะเป็นการปล่อยเสาเพลิงไปข้างหน้านะครับเนี่ยดูนะปึ้งเห็นไหมทับซ้อนเผาไหม้ได้ห้าชั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะเพลิงคลั่งเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังงานเปลวไฟสีฟ้าอีกด้วย ส่วน skill R ulti นะครับนี่เลยครับ ดึงดูดศัตรูทั้งหมดนะ และระเบิดเปลวไฟความร้อนสูงดูครับเป็นวงกว้างเลยนะโอ้โหเท่จัดนึกว่ามาร์คไรเดอร์นะครับ เดินถอยหลังออกมาแล้วมีเปลวไฟระเบิดอยู่ข้างหลังนะครับทุกคน <laughs> อย่างเท่เลยนะครับรายละเอียด skill คร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนถ้าเกิดเราอัพถึงระดับตัว เอส เอส นะครับ ภายใต้สถานะเพลิงคลั่งเนี่ย skill W นะจะทำเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่หรือว่าจะเป็นระดับ เอส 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 นะครับ เมื่อกดใช้ skill Q เนี่ยโจมตีโดนศัตรูที่ติดเผาไหม้แต่ละชั้นก็จะทำการเพิ่ม damage อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ combo หรือว่าการ เซต skill แบบเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่เลยครับเข้ามาแล้วโอ้โหตัวก็เท่จริงๆนะใส่สูทด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นการลองกด skill W ก่อนละกันนะ นี่ครับโอ้ก็ทำการเป็นระเบิดเป็นวงกว้างเหมือนกันนะครับแล้วก็โจมตีด้วย การโจมตีปกตินะครับปึ้งนี่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ combo แรกนะครับ W แล้วก็โจมตีปกติเลยนะครับแล้วตามด้วย skill E นะครับปึ้ง แล้วก็ต่อด้วย Q เลยนะครับอ่าเอาง่ายๆก็คือ skill combo ก็จะเป็น W โจมตีธรรมดา สามถึงสี่ ทีแล้วกด skill E แล้วตามด้วย skill Q นะครับแล้วพอไอ้ค่าหลอดเนี่ยครับเพลิงสีน้ำเงินเต็มนะครับ เราจะสามารถทำการกด skill พิเศษได้นะครับหรือว่าเพลิงคลั่งนรกนั่นเองนี่ดูครับโอ้ยระเบิดออกมานะครับตรูมกลายเป็นโกโก้คันนะครับทุกคน <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ combo นะครับโจมตีทั่วไปแล้วกดด้วย W เหมือนย้อนกันนะครับจากอันแรกใช่ไหม กด W ก่อนแล้วค่อยโจมตีทั่วไปนะครับแต่ว่าพอเราอยู่ในสถานะเพลิงคลั่งเนี่ยให้กดโจมตีธรรมดาก่อนแล้วค่อยกด W นะครับนี่ จะทำการตีอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วย E และ Q ปกติเลยนะครับปึ้งเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวต่อด้วย skill ulti กันสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับดูฮะ โอ้โหเท่จัดอะดูแล้วค่อยๆเดินออกมาช้าๆอย่างพวกพระเอกมาร์คไรเดอร์เลยนะครับ หล่อจัดเลยนะ อ่าเดี๋ยวดูการต่อสู้แบบเต็มๆสักหน่อยนะครับนี่ ulti ครับ ปึ้งโอ้โหเท่เกินดูดิ เนี่ยครับอือหือเนี่ยชอบมากเลยนะมันเหมือนพวกแบบเทวีสุริยาของอิตาจิเลยนะครับโอ้โหเท่จัดแต่เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำเงินนะครับดู ปึ้งโอ้โหดูดิครับ มันดูแบบอลังการงานสร้างมากนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ ผมว่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะผมขอข้ามละกันนะครับใครที่คิดลังเลอยู่ก็ แล้วแต่เลยนะสามารถสุ่มได้เลยแต่ถ้าใคร งบไม่เยอะนะครับหรือว่าตั๋วสุ่มไม่เพียงพอเนี่ยข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับรอไปสุ่มแบบการันตีทีเดียวเลยน่าจะคุ้มกว่านะครับดีกว่ามานั่งสุ่มแบบทีละสิบยี่สิบทีแล้วไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับอันนั้นไม่แนะนำนะครับทุกคน นี่ครับดูครับโอ้โห ulti อีกแล้ว เท่เกินโหดจัดนะครับดู เปี้ยงโอ้โหใช้ได้เลยครับ อ่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของดาบิคร่าวๆนะครับดูปึ้ง อ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกันถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในสถานะเพลิงคลั่งนะครับ skill W ปึ๊บนี่จะเป็นการกระทืบเท้านะครับแล้วก็เกิดเพลิงส่วน skill E ปึ้งก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ skill Q ปึ้งโอ้โหเท่จัดเลย skill Q เนี่ยเหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนของ skill เพนเลยนะครับที่กางมือออกไปแล้วก็พุ่งเข้ามานะฮะ ส่วนถ้าเกิดเราอยู่ในเพลิงข้างนะครับปึ๊บเมื่อกี้ผมโชว์ combo ไปแล้วนะแต่รอบนี้โชว์แบบทีละ skill บ้างนะเห็นไหมมันจะมีเขียนว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ก็จะลด speed ด้วยนะเห็นไหมจะเห็นว่า speed มันลดลงไปเยอะเลยนะครับเดินช้าลงมากแต่ว่า skill แต่ละ skill เนี่ยดูอลังการขึ้นนะครับดู skill W ครับปึ้งโอ้โหเท่จัด ดูการโจมตีครับปึ้ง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 ดู skill E บ้างปึ้งโอ้ยอย่างโหดนะครับอ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเนี่ยโชว์ไปหนึ่งทีตามด้วย ulti สุดท้ายครับ ไปครับจากลากันไปด้วย ulti เลยแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย